สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสองนะคะ พร้อมใช้งานอีกแล้วค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo Champ Smart Cab ปี 2011 นะคะ รถสวยมากๆค่ะ พร้อมใช้สุดๆเลยทีเดียว เลขไมล์ 197,000 โลนะคะ รถบอดี้สวยๆค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ใส่จอมาใหม่ค่ะ ภายในสวยเดิมไม่แตกไม่หักสีสันรอบคันสวยดูดีตลอดทั้งคันนะคะ เก็บงานสีมาให้เรียบร้อยค่ะ แคปเปิดได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกค่ะ ขับขี่คล่องตัวนะคะ ใช้งานได้ปกติ มาพร้อมคอกสแตนเลสค่ะ พร้อมประกอบอาชีพได้เลยเช่นกัน รถยนต์คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีเบนซินนะคะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สดได้ผ่อนได้ค่ะ 145,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ หรือจะวางดาวน์ 10,000 20,000 ก็ได้นะคะ ผ่อนก็สบายๆค่ะ เดือนละไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ ถ้าวางดาวน์นะคะ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนค่ะทุกท่าน เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ เลขไมล์ 197,000 โล กระจกไฟฟ้านะคะ หม้อน้ำมีเนียมค่ะ ลงแม็กมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีพร้อมกล้องหน้าค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ 145,000 บาท โทรคุยสอบถามและนัดดูรถ ติดต่อด้วยตนเองได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ในวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ